สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆของวันเสาร์นะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็ขอ ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ทำกิจการใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะ ขอให้พ้น ผ่านพ้นวิกฤตโควิดระบาดครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ อ่า สองสาวเราก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวป่านะคะ เจอฝนตกนะคะ พายุนะคะ เข้านะคะ ก็ไม่ได้ออกไปนะคะ วันนี้ก็อยู่ในบ้านไปก่อนหนึ่งวันนะคะ อ่า นะคะ ฝนตกอย่างนี้นะคะ คาดว่าหน่อไม้เรากับเห็ดก็จะเกิดอีกแล้วนะคะ อ่า รอให้ฝนหยุดตกนะคะ ก็พาไปเข้าป่านะคะ อัน อัน ตรงที่มีหน่อไม้เยอะๆนะคะ อ่า อ่า น้องอ้อมเราก็ทานหญ้านะคะไปก่อน สองสาว บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เมื่อเช้าก็มาแอบดูก็ยืนหลับนะคะ น้องอ้อมกับพี่แป๊บซี่ก็ยืนหลับตอนเช้าเลยนะคะ อ่า บรรยากาศน่านอนนะคะ เมื่อคืนก็นอนหลับสบายดีนะคะ ฝนตกนะคะ อืม ฝนตกดีมากๆเลยนะคะ อ่า นี่ก็พี่แป๊บซี่นะคะ อ่า จ๊ะเอ สวัสดียามเช้าๆ พี่แป๊บซี่ทักทายคุณแม่ด้วย ยามเช้าๆนะคะ อ้าว ยืนเบียดกัน ยืนเบียดกันนะคะ โอ้เล่นดินเลยค่ะ พี่แป๊บซี่เล่นดินนะคะ คุณ พี่แป๊บซี่เล่นดินแล้วค่ะ ดูดินเต็มหลังเลยค่ะ ดินเต็มหลังเลยค่ะ ทานสับปะรดกับหญ้ากันนะคะ ยามเช้าๆ วันนี้อดได้ไปเที่ยวเลยเนาะพี่แป๊บซี่ ความรักของสองพี่น้องนะคะ ที่ผูกพันกันนะคะ อยู่ด้วยกันมานานนะคะ มีอะไรก็ต้องแย่งๆกัน <laughs> โอ้นะคะ พี่แป๊บซี่ก็ทานเยอะนะคะ <laughs> พี่แป็บซี่ก็ทานเยอะบางครั้งอาจจะมีหวงๆนะคะ เพราะว่าน้องอ้อมทานหญ้าเร็ว น้องอ้อมทานหญ้าเร็ว พี่แป็บซี่ต้อง ต้องแอบมาไว้ อุ้มมาไว้ก่อน เดี๋ยวน้องอ้อมแย่งไปหมดนะคะ <laughs> สองพี่น้องนะคะ ก็ทานเยอะด้วยกันทั้งคู่นะคะ พี่แป็บซี่เล่นดินแล้ววันนี้นะคะ บรรยากาศ โอ้โห ครึ้ม ครึ้มตลอดเลยค่ะ ดูนะคะ วันนี้ไม่มี ไม่มีแดดเลยค่ะ ครึ้มตลอดเลย อ่า อย่าสิยืนหลับเด้อมื้อนี้เด้อ อย่าสิยืนหลับเด้ บ่แม่นให้อยู่บ้านยืนหลับกัน ยืนหลับยามกลางเว้น โอ้ บรรยากาศดีๆนะคะมื้อนี้ บ่ว่าแต่ช้างค่ะ คนก็อยากนอนคือกัน คนเจอบรรยากาศจั่งซี้ก็อยากนอนคือกันเด้อค่ะ <laughs> บรรยากาศเย็นๆจั่งซี้ก็อยากนอนคือกันเนาะ ได้พักได้ผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้พักได้ผ่อนก็อยากนอนแหน่ เป็นธรรมดานะคะ บ่ว่าแต่ช้างหรือคน เจอบรรยากาศอย่างนี้เข้าไปแล้ว โอ้ เหมือนจะหลับดีนะคะ อ่า กระปูขึ้นตามทางก็เยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีกระปู มีกระปูขึ้นตามทางนะคะ ตามถนนเยอะแยะเต็มถนนเลยนะคะ เอาพี่แป๊บซี่ยืนหลับอีหลีตัวนี้ ยืนหลับแล้วบ่นั่น โอ้ บ่ทันได้หลับยังโบกมืออยู่ บ่ทันได้หลับค่ะ อ่า มาแอบส่องข่อยเฮ็ดหยังนี่ พี่แป๊บซี่ก็จะพูดว่า มาแอบส่องข่อยเฮ็ดหยังนี่ ข่อยสิหลับ ข่อยสินอน อ่า น้องอ้อมก็กินอย่างเดียว สายกิน สายทาน ทานอย่างเดียวค่ะ อืม โอ้ย ลมหนาว อากาศเหมือนลมหนาวเลยนะคะ อากาศอย่างนี้ต้องอยู่ในช่วงเดือนตุลาเดือนพฤศจิกานะคะ ถ้าอากาศอย่างนี้ต้องอยู่ในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกานะคะ ลมเย็นๆ ฝนโปรยๆ โอ้ ดูนะคะ ฝนโปรย โอ้ ไอฝนนะคะ เยอะเลยค่ะ โอ้ ไอฝนยังอยู่นะคะ เยอะเลย อ่า วันนี้จะไลฟ์ได้ไหมเนาะ พี่แป๊บซี่ พี่แป๊บซี่จะได้ทานผลไม้ไหมเนาะวันนี้ ทำไมฝนดีจังเลย ฝนทั้งวันเลย เอา ยืนหลับอีหลีตัวนี้ เหาะ มันคือยืนหลับจังซาน เอาหญ้าเอาหยังมาให้แน่ อยากแล้วเด้หิวแล้วเด้เอาหญ้าเอาหยังมาให้อีกแน่เพิ่นนะ โบกมือ โบกมือ อืม <laughs> มาดูช้าง มาดูช้างยืนหลับ ตอนกลางวันตอนเช้า ช้างแอบยืนหลับตอนเช้า น้องอ้อมก็อายุสิบหกปีนะคะ ก็เป็นพังนะคะเป็นพังพี่แป๊บซี่ก็เป็นพังเหมือนกันนะคะ พัง อายุสามสิบห้าย่างสามสิบหกแล้วนะคะตอนนี้ อ้อมก็อายุสิบหกปี สายโยก โยกไปโยกมาจนเวียนหัวนะคะบางครั้งพี่แป๊บซี่เลยเกิดความเวียนหัวน้องอ้อม จะโยกทำไมจังน้องอ้อมเอ้ย อ้าว โอ้ ฝนฝนรินมาใส่แล้วนะคะตอนนี้ อุ้ยฝนจริงๆ <coughs> ขอแน่ ขอหญ้าแน่ มีหญ้าอีกบ่ หิวแล้ว อยากหญ้าแล้วมีอีกบ่ เอามาให้แน่ เดี๋ยวสิหลับแล้วเดี๋ยวสิยืนหลับแล้ว <laughs> ยืนหลับจริงๆค่ะ ยืนหลับจริงๆ ค่ะ บรรยากาศอย่างนี้ต้องหลับ พี่แป๊บซี่ทานก็เยอะหลับก็ดี ทานก็เยอะหลับก็ดี น้อง น้องอ้อม โอ้บรรยากาศ ฝนตก อือหือ อือหือ ดูสายฝนยังอยู่เลยค่ะโอ้ ฝนตกยังอยู่เลยค่ะ อือหือ ข้าวเขียวชอุ่มเลยค่ะ ข้าวเขียวชอุ่มเลยนะคะ เมื่อเจอฝน ข้าวสวยมากๆเลย เจอฝนเข้าไป น้ำก็จะมีข้าวก็จะเริ่มท้องนะคะ ข้าวก็จะเริ่มท้อง ข้าวก็จะเริ่มท้อง ชาวนาก็ดีใจนะคะ ที่ฝนตกแล้ว ผลผลิตก็จะได้บ้างนะคะ หลังจากที่แล้งมาประมาณเดือนสองเดือนนะคะ ก็ดีใจนะคะ ตอนนี้ก็หว่านปุ๋ยกันแล้วค่ะ อ่า โอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลยพี่แป๊บซี่ เล่นกัน ค่ะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ หรือเป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับพี่แป๊บซี่น้องอ้อมด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่องพังแป๊บซี่นะคะ หรือเป็นสะพานบุญนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ